สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป หัวข้อในวันนี้ก็คือไพ่อยากจะเตือนอะไรสำหรับคนที่เกิดในเดือนมกราคมนะคะ มันไม่ได้เป็นการเตือนนะคะ มันเป็นการบอก ก็คือว่าอะไรก็ตามที่เป็นความฝันของคุณนะคะ ไพ่มาบอกว่า แล้วก็คุณได้ลงมือทำไปแล้วด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน ในลงมือทำหมายความว่าใช้ความพยายามใน ใน ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ ความรัก โท <coughs> ษทีนะคะ เป็นในเรื่องของความรักหรือว่าเป็นในเรื่องของการงาน อะไรก็ตามเนี่ยที่คุณได้ เอ่อ ลงมือทำหรือว่าคุณได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจไปกับมันนะคะ แล้วก็คุณอดทนรอมันมานานเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะผลิดอกออกผลนะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้น อะไรก็ตามที่คุณแน่วแน่นะคะ มันจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ ในด้านของจิตใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ Ten of Cups คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ในสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไปนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่ามันจะมั่นคง แล้วก็มีความสุขกายสุขใจด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงแอนแค่ clarify the Emperor นิดนึงนะคะ ใช่ค่ะ ไพ่ออกมาบอกว่าอะไรก็ตามที่มันเคยที่ทำให้คุณทุกข์ใจหรือว่ามีคุณมีความรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ มันจะกลายเป็น The Sun ไพ่มาบอกว่าถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ยให้คุณคิดนอกกรอบ แล้วก็ลงมือทำ แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จ